เอาไปติดละถุงหนึ่ง ครับ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็สิบสี่ค่ำครับ มื้อนี้แห่ แห่ดอกพึ่งหอดอกพึ่งเนาะบ่แม่นแห่ดอกหอดอกพึ่ง ตอนนี้เขาก็แห่ไปวัดแล้วครับชาวบ้านแห่ไปแล้วเดี๋ยวอาซักก็สิตามไปที่หลังครับตอนนี้ก็ หกโมงกว่าแล้วครับอยู่สวนก็มี ล่อปิดเต้าครับ ปิดเต้าทานเผาทานไว้ครับ แต่หักยังขาวว่าท่านจ้างเลยครับ นี่ครับ พระจันทร์ก็ขึ้นแล้ว เกือบเต็มดวงแล้วครับ เดี๋ยวตามไปวัดครับไปแห่หาดอกพึ่งน้ำกันครับ ปุ่นกับคอกหมูครับ ไปครับพี่น้อง มาหอดวัดแล้วครับครับตอนนี้กำลังเริ่มแห่แล้วครับ นี่ครับ แห่ดอกเพิงเข้า แห่ดอกหอดอกพึ่งแห่ดอกพึ่ง โอ้นี่ครับของ สมัยเด็กหน่อยเนาะพี่น้องเนาะจุดกับประทัด โปกปัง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  อ้าว ไหนพี่มาร์คพี่มาร์คอยู่ไหนลูก พี่มาร์คมาไหม โอ้ นี่ประทัดฟื้อ จัง จัง นี่ครับบริเวณศาลาข้างในครับ ศาลาการประเรียน รู้สึกว่า ไฟเฟยบ่พอปานไหนครับพี่น้อง โมงเกือบทุ่มหนึ่งแล้วครับนี่ มา ประเพณีก็ บ่คือเก่าพี่น้องมันแม่นสมัย ช่วงเป็นเด็กน้อยคนสิหลายครับเข้าวัดเข้าว่าหลาย สมัยนี้เด็กน้อยบ่เข้าบ่เข้าวัดครับ คนใหญ่ก็บ่ใครเข้าปานใดกัน ครับคนก็บ่หลายครับสองหมู่บ้านเด้ คนประมาณยี่สิบกว่าคน แห่ หอดอกผึ้งแห่ดอกเพิงมันเฮาเนาะครับเนาะ หอดอกเพิงก็ ภาษาไทย เพิ่นสิเอิ้นหอดอกผึ้งว่าน่ะเนาะ เราตามตูดเขาไปเรื่อยๆเราอยู่ข้างหลังเขา ครบสามรอบแล้วพี่น้องครบรอบที่สามแล้วครบแล้วครับเขา ศาลา เออ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวปูถอดรองเท้าปูปูสิพระ นี่ครับ เขาศาลาครับศาลา นี่เป็นศาลาการประเรียนของวัดประชาสามัคคีครับ ครับพี่น้อง นี่กำลังรับ
ฉามิ
รับพรครับ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
นาซักบอกเขาไปหรอกครับ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
แต่งตัวบ่สุภาพ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉาม
ตอนนี้อยู่วัดครับพระจันทร์ขึ้นโอ้สวยงามคิรับ
ติสรณคมนังนิธิตัง
ที่เห็นนั่น
อามะพันเต
มณฑปหลวงปู่จันทร์ครับ
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิ
ครับเห็นบ่ครับคุณ มีโคมคุณครับ โอ้คุณ
โดนโดนโดนเขมร
ไกลๆพระจันทร์พุ่นแล้วครับพี่น้อง พี่แองพุ่นมีโคมครับพุ่นโคมไฟพุ่น โอ้พุ่นเป็นบ่ครับ
มันไม่ใช่พวกมันของเขมรนะเพื่อนตัวเขมรเน้นตีเกิน เขมรมันมีเครื่องบินด้วย ไม่มีเลยนี่
ปล่อยโคมมาจากวัดอิสานบ้านเต่าพุ่นแล้วครับพุ่นปล่อยโคมไฟบ้านเฮาครับท่านได้ปล่อยครับ
ขนาด บริจาคแค่
เขินลืมลืมๆเลยบ้านนี้
ยี่สิบล้าน บริจาคแค่เอาพวก
ครับพี่น้องครับ หลานแก้วเมื่อแล้วครับ งานกับท่านแล้วดอก ว่าพี่พ่อน้องกลับบ้านแล้วครับ โอ้ยมืดตึบมืดตึบ มืดตึบ ครับคลิปนี้เขาไว้สมีเนาะครับพี่น้องครับ พบกันคลิปหน้าครับผม
โอ้ยเร็วๆมาดูกันมือ เหมือน